ช่วงเวลาแห่งความบันเทิงต่อไปนี้สสเกษตรบันเทิง ภูมิใจเสนอ เนื้อหาสาระที่เกี่ยวกับการเกษตร แถมประสบการณ์มาเล่าสู่กันฟัง พร้อมกับ ความบันเทิง สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องสสเกษตรบันเทิงทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ มาเปิดหน้ายางนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูแปลงมันที่สวยที่สุดในอำเภอนะครับ ตอนนี้ปฐมพรชาแนลก็ขายขี้ยางรอบสองไปแล้วนะครับ แต่สสเกษตรบันเทิงเพิ่งเปิดหน้านะครับ ช่วงนี้งานยุ่งมากมัวไถนารับจ้างบ้างไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นนะครับ อยู่คนเดียวก็อย่างนี้แหละครับ มันเอาไม่ทันนะครับ มันก็จะปลูกข้าวก็จะหว่าน หลายเรื่องนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู มันแปลงที่สวยที่สุด ในอำเภอ ต้องข้ามรั้วลวดหนามไปครับ โอ้ วันนี้วันที่31แล้วนะครับ เข้ารอบตัดปาล์มอีกแล้วนะครับ ปาล์มสงสัยจะสุกแดงไปหมดแล้ว นะครับ ป่าไม้มีค่ามหาศาลนะครับ อันนี้ไร่ละ30,000นะครับ แต่ที่เขามานั่งคุยกันเขาบอกว่า ป่าไม้มีค่ามาก โอ้โหเขาให้ ไร่หนึ่งไม่รู้กี่ล้านนะครับ ให้กู้นะครับ <laughs> คิดเอาเองนะครับนี่ไงครับไร่มันนะครับ ที่สวยที่สุดใส่ปุ๋ย อ้าวไม่ใช่ละพ่นทางใบไอ้หมอนี่ นะครับ ให้ชมกันเฉยๆนี่แหละครับ
พี่ขับรถไถทำไร ปลูกมัน ร้องเพลงสายัน ทำงานร้องเพลงไปด้วย ส่วนตัวเธอนั้น นอนฝันจะหาผัวรวยพี่ก็ยินดีด้วย ถ้าได้ดีรวยดังหวัง พี่ขับรถไถทำไรไถนา ขับรถยันมา เขาไม่ถูกใจกระมัง ไม่เหมือนบีเอ็ม ที่เธอชอบนั่ง พี่เสียใจจังหมดหวังแล้วแน่ พี่ขับรถไถ ด้วยใจมุ่งหวัง รถมีพลังคนไม่ท้อแท้ ทำงานสู้ไป ตอนยังไม่แก่ มีความสุขแท้ไม่คิดอะไร
นักร้องลูกทุ่งขวัญใจเกษตรกรบันทึกเสียง น้าสอควบคุมการแสดง ส.ส.เกษตรบันเทิงดำเนินงาน ได้ผ่านท่านผู้ชมไปแล้วสำหรับวันนี้ ก่อนจากกันขอให้ผู้ชมทุกท่านจงโชคดี มีความสุขสวัสดีครับ